ถ้าอยากให้มันเกิดญาณตัวนี้ ญาณวิปัสสนานี่จะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้ง ไม่ต้องห่วงเรื่องสงบ จะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่าง คิดมาเลยเอิ้นมันมาโลดหยิบมาว่าสันมาคิดว่าสัน คอยบ่ได้ซื้อพระบาทดอกว่าสัน แต่อย่าลืมรู้ ตรงนี้ตั้งใจรู้อย่างเดียวนั่งแกจะคิดอะไรมาก็รู้ อยู่ในอานาปานสติเรายังไม่ได้สวด เราจะสวดวันนี้ตอนเย็น ข้อที่7ว่า จิตตสังขารังปฏิสังเวทีอสปสสามีติสิกขติภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะอยู่ซึ่งจิตสังขารหายใจออกหายใจเข้าคือรู้ความคิด มันจะคิดอะไร รีบคืนมารู้ตัวคิด ผู้คิดกับผู้ที่คืนมารู้อาการคิดอันเดียวกัน ต่อไปเมื่อรู้เข้าใจก็จะรู้ว่าอันคิดนี้มันก็คิดเองมัน อันผู้คืนมารู้นี่ก็รู้อันตัวเดียวนี่แหละ ถ้ามันคิดเรื่องจะไปโน่นไปนี่พอกลับมารู้มันก็หยุด สมมติว่ามันคิดอยากจะกลับไปบ้าน คิดปั๊บรู้ปั๊บมันไปหอดหันประตู มันก็หยุดอยู่ตรงนั้น มันคิดอีกก็รู้อีก ใหม่ๆนี่มันจะคิด มันจะดับคิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับถ้าเรารู้ทันเท่าไหร่มันก็ดับไวเท่านั้น ตรงนี้จะเริ่มเห็นว่าอ้าวมันเกิดมันดับ นี่เป็นญาณหนึ่งของวิปัสสนาญาณ เขาเรียกว่าอุทยัพพยญาณ ญาณความรู้เห็นการเกิด การเกิดการดับ เมื่อรู้ทีเข้ามันเกิดไม่ทัน เห็นแต่ดับวับวับลงไปเพราะว่าจะโผล่ขึ้นมาทางนี้รีบเข้าไปรู้ก่อนแล้ว ก็ดับวับเข้าไปอีก ดับทีเข้าไปอีกตอนนี้จิตใจจะกล้าขึ้นมาไม่กลัวความคิด ยิ้มอยู่ในใจเลยโอ้อยากจะให้มึงคิดมากกว่านี้กูรู้มึงแล้ว ตอนนี้จะยิงพยองสักหน่อย รู้ดับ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 ก็จะเห็นเป็นอีก เขาตั้งชื่อมันว่าพังคายานพังคา นุปัสสนาญาณ ญาณตามเห็นความดับลงดับลงดับลง เห็นความดับลงดับลงดับลงแห่งความคิดนี่ก็จะเกิดกลัวขึ้นมา ไม่ใช่กลัวตาย กลัวจิตกลัวใจกลัวกิเลสตัณหากลัวสังขารตนเองเนี่ยปะโธ่มันเก่งปานนี่จิตตาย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  จะเกิดพยตูปทานญาณขึ้นมาอีกแล้ว มันหลายซื่อคืออย่างนี้ มีญาณปรากฏ รู้ขึ้นว่าน่ากลัวที่สุดเลยน่ากลัวในเรื่องเหล่านี้ถ้ามันคิดชั่วก็น่ากลัว คิดไปเรื่องกามนี่สั่นสะท้านไปทั้งตัวเลยแวบอุ้ยเป็นตาย่าน อันนี้พาเกิดพาตาย กลัวที่สุดก็คือถ้ามันจะคิดไปเรื่องกามเนี่ยมันจะเกิดเสียวแวบในใจ น่ากลัวเหมือนงูพิษ ตรงนี้จะจ้อง ฟันกันสนุกสนานแต่ก็น่ากลัวไปด้วยระวังไปด้วย ต่อมาก็จะเกิดเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้อะไรอะไรมันโทษทั้งนั้นเลยหลงเข้าไปยึดไม่ได้ก็เกิดอาทีนวะขึ้นมาอาทีนวะ ญาณขึ้นมา ญาณที่เห็นโทษเห็นภัยแห่งวัฏสงสารเห็น โทษของสังขารที่มันปรุงมันแต่งมันหลงไปนี่ ตอนนั้นก็จะเริ่มหาทางออกจากสิ่งเหล่านี้ มุนจิตุกัมมยตาญาณขึ้นมา คือมีความรู้ อยู่ในตัวในใจเนี่ยตลอดว่าจะหาทางออกจากมันอย่างไรที่นี่ อยู่ต่อไปไม่ได้ช้าเท่าไหร่ยิ่งไม่เป็นการนานเท่าไหร่ยิ่งไม่เป็นคุณ ไปพุ่นได้บาทในเพิ่นนี่บ่ได้อยากได้จากเม็ดหูทิพตาทิพขี้เดียดทำบาทนี่ ไปพุ่น อันนี้เป็นญาณฝ่ายที่อบรมปัญญาเรียกว่าปัญญาภาวนา ทั้งหมดแล้วว่าทานศีลภาวนามันมาพ้อกันอยู่นี่พรหมจรรย์ของเรานะ โยมก็เหมือนกันพระก็เหมือนกัน มาขยี้กันอยู่ตรงนี้ เกิดความกลัวขึ้นมาแล้วก็เกิด เห็นโทษมันขึ้นมาเกิดอยากจะหาทางออกมันขึ้นมาไม่มีทางออกจะทำอย่างไร กลับคืนเอาสังขารนี่แหละมาดูไอ้ที่มันปรุงมันแต่งนี่แหละ เอามันมาดูใหม่อีก ปฏิสัง ขาญาณเนี่ยเอาขึ้นมาอีก เอามาคิดเอามาดูเอามาเล็งเอามาแลมันมีอะไรล่ะมันไม่มีทางออกมันมีแต่มันนี่ ดูไปดูมาก็จะเริ่มเข้าใจว่าโอ้มันเป็นธรรมดา มันเกิดแล้วมันก็ดับมันก็ผ่านไปผ่านไปกลัวก็เท่านี้รักก็เท่านี้ ต่อมาก็เลยเห็นความคิดนี่ผ่านไปเหมือนลมเหมือนแรงธรรมดา ธรรมดาเนี่ยไม่มีความหลงเข้าไปยึดไปถือว่าเจ้าของคิดเจ้าของเป็นผู้ดีเจ้าของเป็นผู้ชั่ว เจ้าของเป็นคนที่เจ้าของแห่งความรักแห่งความชังตรงนี้จะวางเฉยๆผัดคือคนโง่บาดนี่มาหอนเนี่ยโง่ เป็นจุโลเจเดอยู่หันนี่ คนอื่นมาเห็นก็หาว่าเราใจจืดใจดำเข้าไปอีกเขาไม่รู้ เขาเอาอย่างมาให้สิว่าให้พ่อนอ้อยอินดีจังสันจังสี่ย่องงูก็บ่เป็นได้อนี่มาหอนนี่ มันก็เป็นญาณอีกแบบหนึ่งรู้เฉพาะตนเองสังขารุเปกขาญาณ วางเฉยในสังขารทั้งหลายทั้งปวงความคิดก็คิดไปเหมือนลมเหมือนแรงผ่านไปผ่านไป คนอื่นมาว่าดีๆเขามาสรรเสริญยกย่องกับพระโจโลซื่อๆอยู่บ่ว่าดีน้ำเขาเพื่อน เขาด่าหัวให้ผู้อื่นเครียดแทนก็มีเจ้าของพยังบ่ทันได้เครียดน้ำก้นหมู่นะ มันจะเป็นโจโรโจโรโจโรไปอันนี้ก็เป็นญาณอีกแหละ หลังจากนั้นก็จะมีสัจจานุโลมิกญาณเห็นอะไรก็ค่อยไปตามความเป็นจริงของธรรมชาติกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ มีความเห็น อนุโลมตามกับความเป็นจริงอันนี้เป็นทุกข์ อันนี้เหตุให้เกิดทุกข์มันแม่นความพระพุทธเจ้าบ่สอนสุแนวหั่นนี่ เอาไปเอามานั่งฟังเทศน์เบิดมื้อเพิ่นนี่มาฮอดนี่ มีแต่แนวเทศให้ฟังบัดนี้เห็นต้นไม้ก็แม่นต้นไม้เทศ คือมันกลายมาเป็นศีลกลายมาเป็นธรรมกลายมาเป็นเครื่องสั่งสอนจิตใจไปหมดเลย อันนี้ อรรถกถาจารย์ปรุงศัพท์มา มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่อเราทำไปเราก็รู้เองไม่ต้องรู้จักชื่อมันดอก นี่ฝ่ายปัญญา แต่ฝ่ายสมถะฝ่ายสมาธิฝ่ายสงบก็มีดังกล่าวมาห้าอันนั้น ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในการเจริญอานาปานสตินี้ได้ง่ายที่สุด